ไปซื้อมะนาวมาจ้ะ เพราะว่าเราอยู่ไกล ร้านค้า สีเหมือนส้มเลย <laughs> มันคือมะนาวจ้ะ แต่ว่ามันเขาเอามาไว้นานแล้ว มันก็เลยออกสีเหมือนส้ม เราจะเอาแช่แข็งไว้จ้ะ เพื่อที่จะได้เอาออกมาใช้ได้ง่ายๆ ไม่ต้องวิ่งไปร้านค้าทุกครั้งที่ต้องการใช้มะนาวนะ แล้วบางทีมะนาวมันก็แพงด้วยจ้ะ เวลาเราเจอถูกๆ เราก็อยากซื้อมาตุนไว้ วิธีตุนของเราก็แบบนี้เลยจ้ะ หอม หอมมะนาว ไม่มีเม็ดด้วยจ้ะ อุ๊ย อ๋อ ไม่ใช่เม็ดดอก เป็นไส้มัน ไม่มีเม็ดดีด้วย น้ำก็ค่อนข้างดีอยู่ ถึงลูกมันจะ เหลืองแล้ว แต่ก็โอเคอยู่
6 eller 6 plus.
แล้วเราก็จะมาคั้นเอาน้ำมะนาวจ้ะ ที่คั้นน้ำมะนาวก็เอามาจากไทยนู่นเด้เนี่ย จะได้เรื่องไหม ปัญหาของไอ้ที่กรองอันนี้ก็คือ ตาเขาถี่แล้วเนื้อมะนาวมัน ลงไม่ได้จ้ะ ได้น้ำมะนาวแบบนี้ มันมีเนื้อมาค้างอยู่ตรง ตะแกรงเนี่ยจ้ะตะแกรงมันตาถี่เกิน มันก็เลย ทำให้เนื้อลงไปด้วยไม่ได้ เราก็เอาไปด้วยจ้ะ เนื้อเน้นๆ พอเราได้น้ำมะนาวแบบนี้แล้วเราก็เอามาใส่ ไอ้ที่ใส่น้ำแข็งนี่แหละจ้ะง่ายดี จะเอาเป็นแบบเป็นถุงก็ได้แต่ว่า ตอนจะกินน่ะมันแกะยาก อ้อมก็เลยทำแบบนี้แทนจ้ะ แล้วแต่เราว่าจะเอามากเอาน้อยบางทีก็เอาก้อนน้อยๆเบิ้งก็ได้เผื่อเอาใส่ส้มตำนะ เผื่อใส่ส้มตำเราไม่ต้องการใส่เยอะอะไรเงี้ยก็ เต็มเบ้าเบิ้งครึ่งเบ้าเบิ้งก็ได้จ้ะแล้วเวลาจะกินเราก็เลือกเอาว่าจะเอาก้อนเล็กก้อนน้อยเห็นไหมอย่างอันนี้เราใส่แค่ครึ่งเดียวเผื่อบางทีเราต้องการแค่นิดเดียวนะจ๊ะ แล้วก็คั้นต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราจะเอามาไว้ที่ ช่องฟิตจ้ะ เราก็เอาใส่ช่องฟิตไว้เลยจ้า เดี๋ยวพอมันเป็นน้ำแข็งแล้วเราค่อยมาแกะออกจ้ะ มะนาวที่แช่แข็งไว้ นี่พอแข็งแล้ว ก่อนที่มันจะระเหย ก่อนที่มันจะแห้งจะระเหยออกไปหมด อันนี้ ถาดอันนี้แกะง่ายดีจัง เราเอาใส่ถุงจ้ะมันจะได้ประหยัดพื้นที่ ก็ยังหอมกลิ่นมะนาวอยู่จ้ะ จะออกยังไงเนาะทีนี้ <laughs> แช่ไว้ค่อนข้างนานอยู่จ้ะเหมือนมันจะระเหยอยู่นะอันที่ไม่มีฝาปิดนี่มันระเหยได้จ้ะ นี่จ้ะมะนาวเป็นก้อนๆแบบนี้ เวลาจะใช้ก็เอาออกมาใช้แล้วแต่จะเอาก้อนน้อยก้อนใหญ่ ถ้าอย่างต้องการใส่เยอะๆก็เอาก้อนใหญ่ๆ ถ้าอย่างต้องการใช้ น้อยๆก็เอา ก้อนน้อยๆอะไรประมาณนี้จ้ะ อันนี้น้ำมะนาวจะใส่กล่องไว้ก็ได้จ้ะใส่กล่องไว้ก็ดีมันก็จะเป็นก้อนไข่ก้อนมันดีอยู่ นี่จ้าจะเป็นก้อนประมาณนี้ หรือเราจะใส่ถุงแบบไอ้นี่ก็ได้นะ ใส่ถุงแบบสำหรับใส่น้ำแข็งอะ่ะ แต่ว่าเราขี้เกียจแกะเราเอาแบบนี้ดีกว่า จับมาใส่เป็นก้อนๆได้เลยจ้ะจะใส่ส้มตำใส่ลาบใส่ก้อย ก้อนมะนาวจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า